ไฮโฮ ไฮโฮไฮโฮไฮโฮ
แป๊บนึงแป๊บนึงเธอกล้องอยู่ทางนี้
มาหมดเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พวกเธอนี่เองที่เป็นพ่อพ่อป๊าป๊าแล้วก็ลูก
ใช่ครับฉันเป็นคนมาตั้งแคมป์ที่นี่เองแหละ
อ๋อ
มาตั้งแคมป์ฉลองเพราะซังเพิ่งสอบเสร็จเกรดก็ออกแล้วด้วย ซังไหนบอกคุณย่าคุณยายสิครับว่าซังได้เกรดเท่าไหร่
ซังครับ
ซัง
อ๋อ
ได้เกรดเอ
ฟิ1ฟิ2 A ล้วนเลย
เดี๋ยวให้พ่อพ่อป๊านะสั่งด้วยนะทักทายทุกคนหน่อยดีกว่าจ้า
สวัสดีครับทุกคนครับผมป๊าป๊าซังครับเตตะวันครับ
เย้
เอาใครก่อนใครก่อนหนูก่อน
หนูก่อนลูก
อาจารย์เวนจังก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับ
ครับ
โพก้าซังครับคุณยาย
สวัสดีครับผมพ่อพ่อครับเป็นพ่อพ่อของยายซังเองครับ อันนี้เมาได้ปะ
เมา
ชื่ออะไรบอกชื่อด้วยพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อนิวครับ วันก่อน